เรื่องราวของจัสตินสาวสวยผมบลอนด์เธอเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่เพราะฟิลสามีของเธอนั้นเอาแต่สูบพืชไร่เมามายทุกวันแถมยังไม่สนใจที่จะบุกอัดเป็ดน้อยเพื่อการมีลูกจนกระทั่งเธอพบกับวอเตอร์ทั้งสองได้ตกหลุมรักกันเพราะต่างฝ่ายต่างสามารถเติมเต็มสิ่งที่กันและกันต้องการถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งต้องห้ามก็ตามจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ Good Girl ผู้หญิงหวามรักจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกขย้ำไส้เดือนวัยใสกันเริ่มเรื่องมาณซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆแห่งหนึ่งจัสตินนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางด้วยความเบื่อหน่ายเธอมองไปหน้าประตูก็เจอยามหน้าเดิมๆมองไปตรงแคชเชียร์ก็เจอกับวอเตอร์พนักงานใหม่ที่กำลังนั่งอ่านหนังสือส่วนผู้จัดการก็แอบจิกขนมกินและมีเพียงเกวนสาวใหญ่สุดแสบที่กระปี้กระเป๋าจัดเคาน์เตอร์เช็คของอยู่ตลอดเวลาอย่างสนุกสนานส่วนเชอรีนพนักงานอีกคนนั้นก็กำลังประกาศผ่านเสียงตามสายแจ้งโปรโมชั่นลดราคากับลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อของอยู่ภายในร้านซึ่งบรรยากาศของซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนเหมือนเดิมแบบนี้ซ้ำๆทุกวันหลังจากเลิกงานจัสตินก็กำลังจะกลับบ้านแต่ทันใดนั้นคอนี่รปภ.ก็ได้เข้ามาชวนเธอเข้าร่วมกลุ่มศึกษาคัมภีร์ศาสนาที่เขานับถือแต่จัสตินก็ปฏิเสธไปพอกลับมาถึงบ้านเธอก็เห็นฟิลสามีเธอกับบับบาสองเพื่อนซี้กำลังนั่งดูทีวีดูดพืชไร่อยู่จัสตินก็ไม่พอใจต่อว่าทั้งสองที่ใส่กางเกงเปื้อนสีทาบ้านนั่งเลอะติดโซฟาเธอปรี๊ดแตกจนต้องเข้าไปสงบสติอารมณ์ในอีกห้องหนึ่งทางด้านของฟิลกับบับบาก็ช่วยกันทำความสะอาดโซฟาจากนั้นฟิลก็รีบตามไปง้อภรรยาและในคืนนี้หลังจากฟิลอาบน้ำเสร็จเขาก็เข้านอนเลยโดยไม่สนใจว่าภรรยารอที่จะดื้อดื้อดื้อดึมกับเขาวันต่อมาโดยความที่จัสตินสังเกตเห็นว่าทุกวันวอเตอร์จะนั่งอ่านหนังสือตลอดเวลาเธออยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจึงเข้าไปทักทายทำความรู้จักจนรู้ว่าวอเตอร์นั้นชอบอ่านนิยายและเขายังเป็นนักเขียนนิยายลงเว็บเป็นงานอดิเรกอีกด้วยในตอนกลางวันจัสตินกับเกวนก็นั่งทานอาหารกลางวันด้วยกันส่วนวอเตอร์นั้นก็นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะข้างๆพักหลังๆเกวนก็เห็นว่าจัสตินนั้นหน้าตาเหมือนคนอมทุกข์ตลอดเวลาเธอจึงตัดสินใจถามว่าจัสตินมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าจัสตินก็ระบายออกมาว่าเบื่อสามีที่ไม่ดูแลสุขภาพเธอกังวลว่าจะมีลูกไม่ได้เกวนก็เลยแนะนำให้จัสตินพยายามทำตัวให้สดใสเข้าไว้ลองชวนลูกค้าคุยและแต่งหน้าพร้อมกับเสนอขายสินค้าอาจจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นพอถึงตอนเย็นจัสตินก็เซ็งอีกเหมือนเดิมเพราะกลับมาบ้านก็ต้องมานั่งฟังสามีกับเพื่อนคุยเรื่องไร้สาระกันวันต่อมาจัสตินก็บ่นกับวอเตอร์ในขณะที่ทานอาหารกลางวันว่าเธอเหมือนคนบ้าเกลียดทุกคนในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ก็ไม่มีทางเลือกถ้าไม่ทำงานที่นี่ก็ไม่มีเงินซึ่งวอเตอร์ก็เข้าใจความรู้สึกของจัสตินเป็นอย่างดีเพราะเขาก็เบื่อหน่ายกับชีวิตนี้มากๆมีเพียงหนังสือเท่านั้นที่เป็นเพื่อนที่เข้าใจเขาทำให้ทั้งสองรู้สึกถูกชะตาคุยกันได้ทุกเรื่องอย่างถูกคอหลังเลิกงานจัสตินก็ได้อาสาขับรถไปส่งวอเตอร์ที่บ้านด้วยความที่เธอเซ็งๆไม่อยากกลับบ้านวอเตอร์ก็เลยชวนจัสตินไปดูหนังที่ห้องของเขาซึ่งพ่อแม่ของวอเตอร์วันๆก็ไม่ทำอะไร นั่งอยู่ที่โซฟาตัวเดิมดูทีวีจิบชาทั้งวันและไม่ได้สนใจว่าวอเตอร์จะพาสาวที่ไหนมาที่บ้านจัสตินก็ได้ถามถึงความสัมพันธ์ของวอเตอร์กับพ่อแม่ว่าเป็นยังไงบ้างวอเตอร์ก็เล่าว่ามันก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรพ่อแม่ไม่ได้บังคับให้อิสระก็จริงแต่เขาก็รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นจัสตินก็แชร์เรื่องสามีของเธอว่าเขาไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอจริงๆพอวอเตอร์รู้ว่าจัสตินแต่งงานแล้วเขาก็แอบเสียใจอยู่ลึกๆหลังจากนั้นจัสตินกับวอเตอร์ก็เจอกันที่ทำงานคุยกันทุกวันจนสนิทกันและในวันนี้วอเตอร์ก็ได้ขอให้จัสตินไปส่งที่บ้านเพราะว่าข้อเท้าเขาแพลงก่อนลงจากรถวอเตอร์ก็อดไม่ได้เลยจูบจัสตินไปแต่จัสตินก็เบิร์นหน้าหนีถึงแม้ว่าเธอจะชอบวอเตอร์เช่นกันก็ตามแต่มันผิดเพราะเธอนั้นแต่งงานแล้วหลังจากกลับมาบ้านจัสตินก็ยังคิดถึงเรื่องราวของวอเตอร์อยู่ตลอดเวลาจนเธอเกิดอารมณ์หงุดหงิดสามีที่พยายามชวนคุยถึงเรื่องการไปปรึกษาหมอเรื่องที่จะมีลูกจัสตินโมโหปี๊ดแตกตัดบทรีบปิดไฟนอนทำเอาฟิลถึงกับทำตัวไม่ถูกทางด้านของวอเตอร์ที่ถูกจัสตินปฏิเสธทำให้วันต่อมาเขาก็เศร้าร้องไห้เสียใจเหมือนคนอกหักไม่ไปทำงานและได้ฝากจดหมายมาให้จัสตินจัสตินรีบเอาจดหมายเข้าไปแอบอ่านในห้องน้ำซึ่งข้อความในจดหมายก็บอกว่าวอเตอร์ต้องการที่จะลาออกจากงานแต่ถ้าจัสตินเปลี่ยนใจจะคบกันให้มาเจอเขาตอนห้าโมงเย็นและนี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายถ้าจัสตินไม่มาจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยพอออกมาจากห้องน้ำจัสตินก็ต้องตกใจที่เห็นว่าเกรนกำลังอาเจียนอยู่และในขณะที่จัสตินนั่งคิดทบทวนว่าจะไปเจอวอเตอร์หรือไม่ผู้จัดการเห็นว่าอาการของเกวนไม่สู้ดีเขาก็เลยให้จัสตินพาเกวนไปที่โรงพยาบาลซึ่งในตอนนั้นก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้วจัสตินก็รีบไปส่งเกวนที่โรงพยาบาลและก็ปล่อยให้เธอเดินเข้าไปหาหมอคนเดียวซึ่งจัสตินก็อ้างว่าจะตามไปทีหลังเพราะเธอต้องไปหาที่จอดรถก่อนแต่แท้จริงแล้วจัสตินได้ไปหาวอเตอร์และวอเตอร์ก็ดีใจมากๆที่จัสตินมาตามนัดทั้งสองก็ไปที่โรงแรมเปิดห้องดื้อๆดื่มกันอย่างเร่าร้อนหลังจากเสร็จภารกิจบุกอัดเป็ดน้อยจัสตินก็นั่งร้องไห้ไม่อยากกลับบ้านไปเจอกับสามีที่น่าเบื่ออีกแล้ววอเตอร์ก็ได้แต่กอดและปลอบใจเธอพอจัสตินกลับมาบ้านฟิลก็ได้ถามว่าไปไหนมาทำไมถึงกลับบ้านช้าจัสตินก็บอกว่าเกวนไม่สบายเธอก็เลยต้องไปดูแลฟิลก็ตกใจที่รู้ว่าเกวนป่วยและอาการของเกวนก็ดูเหมือนว่าจะหนักขึ้นมีอาการติดเชื้อในกระเพาะอาหารต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันซึ่งผู้จัดการก็ให้จัสตินเลิกงานเร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ไปดูแลเกวนได้เพราะเธออยู่ตัวคนเดียวมีเพียงจัสตินเท่านั้นที่เป็นเพื่อนสนิทกับเธอแต่จัสตินก็ไม่ได้ไปดูแลเกวนเพราะเธอเอาเวลามาอยู่กับวอเตอร์บางครั้งทั้งสองก็แอบซัมบลาฮากันอยู่ที่หลังร้านบ้างและความรักของทั้งสองก็เริ่มเบ่งบานขึ้นเต็มที่แอบจูบกันในที่ทำงานก็บ่อยครั้งโดยไม่กลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะเห็นหลังจากเลิกงานจัสตินกับวอเตอร์ก็ได้ไปเปิดโรงแรมเพื่อจัดนัดกระชับมิตรกันอีกครั้งซึ่งทั้งสองก็ใส่กันอย่างดุเดือด มากๆพอถึงเวลากลับบ้านพวกเขาก็ต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมทันใดนั้นจัสตินก็เหลือบไปเห็นรถของบับบาเพื่อนของสามีเธอจอดอยู่จัสตินรีบพาวอเตอร์ขับรถออกไปเพราะกังวลว่าบับบ้าจะเห็นว่าเธอคบชู้และเอาเรื่องนี้ไปบอกกับฟิลหลังจากส่งวอเตอร์กลับบ้านจัสตินก็ได้แวะไปหาเกวนที่โรงพยาบาลแต่ก็พบว่าคอนนี่กำลังร้องไห้เสียใจเพราะว่าเกวนได้เสียชีวิตแล้วทำเอาจัสตินช็อกมากๆซึ่งไม่ต่างจากฟิลเขาก็รู้สึกเสียใจพร้อมกับปลอบใจภรรยาและชมว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่ดูแลเกวนอย่างดีสมกับเป็นเพื่อนสนิทหลังจากนั้นจัสตินกับวอเตอร์ก็แอบคบกันไปเรื่อยๆและนัดกันไปเที่ยวสองต่อสองในวันหยุดบางก็จัดนัดกระชับมิตรกันบางก็ไปปิกนิกกันที่ริมลำคลองบางก็เดทกันท่ามกลางสายฝนหลังจากเดทกับวอเตอร์เสร็จจัสตินก็กลับมาบ้านซึ่งในวันนี้บับบ้ากับฟิลก็นั่งดื่มเบียร์อยู่พอดีแล้วบับบ้าก็เข้ามาถามถึงอาการของเกวนว่าวันที่เธอเสียชีวิตจัสตินได้อยู่ดูใจเธอหรือเปล่าเหมือนบับบ้าจะพูดเป็นนัยๆว่าเขารู้ว่าวันนั้นจัสตินไม่ได้อยู่กับเกวนแต่อยู่กับชู้ที่โรงแรมในตอนนั้นจัสตินก็รู้สึกไม่ดีมากๆเพราะกลัวว่าจะโดนบับบ้าจับได้ในวันต่อมาจัสตินก็ปฏิเสธที่จะจัดนัดกระชับมิตรกับวอเตอร์หลังเลิกงานวอเตอร์เริ่มเกิดอาการไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้จัสตินอยู่ในสถานะที่ลำบากใจมากๆเลยตัดสินใจพึ่งศาสนาเธอไปขอคอนนี่เข้าร่วมกลุ่มพร้อมกับบังคับสามีให้ไปด้วยในขณะที่สามีไปอาบน้ำเตรียมตัวบับบ้าก็ได้บอกกับจัสตินว่าเขารู้เรื่องที่เธอพาผู้ชายไปบุกขย้ำไส้เดือนที่โรงแรมแล้วและบับบ้าก็ได้สั่งให้จัสตินไปหาเขาที่บ้านในวันพรุ่งนี้พอจัสตินกับฟิลไปถึงหน้าห้องประชุมจัสตินก็เกิดเปลี่ยนใจไม่อยากเข้าร่วมศาสนาและลากสามีกลับบ้านโดยอ้างว่าเพราะสามีลืมเอาคัมภีร์มามันน่าอายมากที่จะไปขอยืมคนอื่นแต่จริงๆแล้วเธอเครียดเรื่องที่จะต้องไปหาบับบาที่บ้านในวันพรุ่งนี้หลังเลิกงานวันต่อมาวอเตอร์ก็ไม่ลดละความพยายามที่ตามตื้อชวนจัสตินไปดื้อๆดื่มที่โรงแรมแต่จัสตินก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้เพราะตอนนี้กำลังมีคนจับตาดูเธออยู่ซึ่งวอเตอร์ก็ไม่พอใจมากๆแต่เมื่อจัสตินบอกให้เขารอเขาก็ต้องรอต่อไปหลังเลิกงานจัสตินก็ขับรถไปหาบับบ้าที่บ้านบับบ้าแต่งตัวอย่างหล่อรอจัสตินด้วยความตื่นเต้นและเขาก็ชวนเธอเข้าไปในห้องนอนบับบ้านั่งเงียบอยู่นานก่อนจะพรั่งพรูความรู้สึกที่เขาแอบชอบจัสตินมาตั้งแต่สมัยเรียนเขาอิจฉาฟิลมาโดยตลอดที่มีภรรยาสวยๆแต่ในวันนี้เขาไม่รู้สึกอิจฉาฟิลอีกแล้วเพราะฟิลก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกภรรยาสวมเขาให้และเขาก็ต้องการจะดื้อๆดื่มกับจัสตินเป็นการตอบแทนเพราะเขาจะช่วยเธอปกปิดเรื่องที่เธอแอบมีชู้ไม่ให้ฟิลรู้ซึ่งจัสตินก็ยอมและในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจัสตินก็เหลือบไปเห็นว่าวอเตอร์กำลังแอบดูอยู่ที่หน้าต่างแล้วสักพักวอเตอร์ก็หายไป จัสตินตกใจและเครียดมากเรื่องราวมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้วหลังจากเสร็จภารกิจจัสตินก็รีบกลับมาบ้านเธอก็เอาแต่นิ่งเงียบคิดอะไรในหัวเต็มไปหมดโดยที่ไม่ได้ยินสามีพูดชวนเธอไปหาหมอในวันพรุ่งนี้เพื่อตรวจความแข็งแรงของสเปิร์มของเขาวันต่อมาวอเตอร์ก็ไม่มาทำงานแถมยังไม่โทรมาลาล่วงหน้าทำให้ผู้จัดการร้อนใจมากเลยมาถามจัสตินว่าติดต่อวอเตอร์ได้บ้างหรือเปล่าซึ่งจัสตินก็อ้างว่าไม่รู้และไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นและในขณะที่พักเที่ยงจัสตินก็ไปหาหมอกับสามีแต่ทันใดนั้นวอเตอร์ที่แอบขึ้นรถของจัสตินมาก็ร้องไห้พรั่งพรูต่อว่าจัสตินที่ไปให้ผู้ชายคนอื่นบุกอัดเป็ดน้อยจัสตินบอกว่าที่เธอต้องทำแบบนั้นก็เพื่อรักษาความลับระหว่างเราโดยความที่จัสตินต้องรีบไปหาหมอก็เลยไล่วอเตอร์ออกไปจากรถพร้อมกับผลักเขาลงไปอย่างไม่ใยดีพอไปถึงคลินิกจัสตินก็ต้องเข้าไปช่วยฟิลสไลด์หนอนเพื่อรีดน้ำเชื้อโดยการให้สามีของเธอจับหน้าอกจากนั้นจัสตินก็กลับไปทำงานต่อหลังเลิกงานจัสตินก็เจอกับวอเตอร์ที่กินเหล้ามาเฝ้ารอเธออยู่ที่รถจัสตินสงสารเลยพาวอเตอร์ไปขับรถเล่นเพื่อปรับความเข้าใจกันแต่ระหว่างทางวอเตอร์ก็เอาแต่พูดถึงเรื่องที่จะไปขโมยเงินพ่อแม่และก็ปืนพร้อมกับชวนจัสตินหนีไปด้วยกันและถ้าใครขวางทางเขาจะฆ่ามันให้หมดเรียกได้ว่าตอนนี้วอเตอร์คลั่งรักมากๆเขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนอกจากตัวของจัสตินจัสตินจึงคิดอยากจะกำจัดวอเตอร์เลยจอดแวะซื้อเบอร์รี่ข้างทางซึ่งเป็นร้านเดียวกันกับที่เกวนเคยซื้อมากินก่อนที่เธอจะท้องเสียและอาการหนักเข้าโรงพยาบาลซึ่งจัสตินเชื่อว่าเบอร์รี่ร้านนี้เป็นต้นเหตุทำให้เกวนเสียชีวิตเธอก็เลยจะใช้มันกับวอเตอร์แต่สุดท้ายจัสตินก็เปลี่ยนใจโยนเบอร์รี่ทิ้งและสั่งให้วอเตอร์คายมันออกมาหลังจากนั้นวอเตอร์ก็รู้สึกดีขึ้นและกลับไปทำงานต่อแต่เขาก็โดนผู้จัดการเรียกไปต่อว่าที่ทิ้งงานไปแต่เขาก็ยังมีความสุขเพราะขอแค่ให้ได้อยู่ใกล้กับจัสตินก็พอแล้วทางด้านของจัสตินก็กลัวว่าวอเตอร์จะทำอะไรไม่ดีเลยตัดสินใจไปคุยกับพ่อแม่ของเขาและแนะนำให้พาวอเตอร์ไปพบกับจิตแพทย์ซึ่งพ่อแม่ก็ได้แต่นั่งฟังเงียบๆไม่ได้สนใจอะไรเลยในวันต่อมาจัสตินก็พบว่าประจำเดือนของเธอไม่มาเธอก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจก็พบว่าเธอนั้นได้ตั้งท้องซึ่งฟิลก็ดีใจมากและอยากจะจัดงานฉลองที่เมียเขาท้องในตอนเย็นวันนั้นจิตแพทย์ที่จัสตินแนะนำให้กับพ่อแม่ของวอเตอร์ก็โทรมาแต่วอเตอร์ก็เป็นคนรับสายและเขาก็ได้ปฏิเสธที่จะรับการรักษาวันต่อมาจัสตินก็มาทำงานตามปกติแล้วสักพักผู้จัดการก็ได้แจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าวอเตอร์ได้ขโมยเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไปจากตู้เซฟจัสตินถูกเรียกไปสอบปากคำซึ่งเธอก็ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นและไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่คอนนี่ก็พูดต่อหน้าผู้จัดการและจัสตินว่าเขาเคยเห็นจัสตินกับวอเตอร์ดื้อๆดื่มกันอยู่ที่หลังร้านทำเอาจัสตินถึงกับพูดไม่ออกแต่ด้วยความที่ไม่มีหลักฐานจัสตินก็เลยยังไม่ได้ตกเป็นผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้หลังเลิกงานวอเตอร์ก็ปลอมตัวแอบมาหาจัสตินจัสตินก็ยอมให้เขาขึ้นรถพร้อมกับถามว่าขโมยเงินทำไม วอเตอร์ก็บอกว่าเขาต้องการเงินไปตั้งตัวเพื่อที่จะพาจัสตินหนีจัสตินก็ได้บอกเรื่องที่เธอท้องซึ่งแน่นอนวอเตอร์คือพ่อของเด็กวอเตอร์ดีใจมากและพยายามโน้มน้าวให้จัสตินหนีไปกับเขาซึ่งจัสตินก็ตอบตกลงเพราะเธอเบื่อสามีและงานที่ทำอยู่มากๆอย่างน้อยการไปตายเอาดาบหน้าก็จะดูตื่นเต้นกว่าแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับไปเก็บของเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางพอกลับมาถึงบ้านฟิลก็ได้จัดงานเล็กๆเพื่อฉลองการมีลูกโดยเขาชวนบับบ้ากับแฟนสาวมาปาร์ตี้กันทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์มาจากโรงพยาบาลแจ้งว่าสเปิร์มของฟิลนั้นไม่แข็งแรงซึ่งมันขัดแย้งกันที่จู่ๆจัสตินนั้นเกิดตั้งท้องบับบ้าก็เลยช่วยพูดแก้ต่างให้ว่าบางทีผลตรวจของหมออาจจะผิดพลาดก็เป็นได้และในวันต่อมาจัสตินก็แอบเก็บข้าวของขึ้นรถและมุ่งหน้าไปหาวอเตอร์ที่รออยู่โรงแรมแต่สุดท้ายเธอก็เปลี่ยนใจไม่ไปตามนัดเธอไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมกับบอกผู้จัดการว่าตอนนี้วอเตอร์อยู่ที่ไหนแล้วจัสตินก็ขอลากลับบ้านมาหาสามีแล้วในทันใดนั้นข่าวก็ถ่ายทอดสดตำรวจเข้าจับกลุ่มวอเตอร์คาโรงแรมซึ่งวอเตอร์ยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วก็ได้ใช้กระสุนนัดสุดท้ายยิงตัวเองตายเพื่อหนีความผิดซึ่งจัสตินก็รู้สึกเสียใจมากที่วอเตอร์มีจุดจบแบบนี้วันต่อมาบับบ้าก็ได้แวะมาหาจัสตินถึงที่ทำงานเพื่อบอกว่าฟิลนั้นเห็นบิลบัตรเครดิตที่รูดจ่ายค่าโรงแรมซึ่งเขาคิดว่าฟิลน่าจะรู้เรื่องที่จัสตินมีชู้และเขาก็ได้ขอร้องว่าอย่าบอกเรื่องที่เขาเคยบุกอัดเป็ดน้อยเธอเพราะเขาทำใจไม่ได้ที่จะเสียเพื่อนรักอย่างฟิลไปพอถึงตอนเย็นฟิลก็ได้ถามกับจัสตินว่าเธอนอกใจเขาใช่ไหมซึ่งจัสตินก็ยอมรับและฟิลก็ถามว่าคนคนนั้นก็คือคอนนี่คนที่ชอบชวนเข้าร่วมศาสนาใช่ไหมจัสตินก็เลยตอบปัดๆไปว่าใช่แต่ด้วยความที่ฟิลรักภรรยามากเขาก็เลยยอมให้อภัยและก็เชื่อจริงๆว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของเขาวันต่อมาคอนนี่ก็มาทำงานด้วยหน้าตาที่บอบช้ำเหมือนกับถูกลุมกระทืบมาใช่แล้วเป็นฝีมือของฟิลกับบับบ้านั่นเองซึ่งทุกวันนี้คอนนี่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาผิดอะไรถึงโดนลุมกระทืบแบบนั้นหลังจากเรื่องวุ่นๆจบลงจัสตินกับฟิลก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่ายเหมือนเดิมและในเวลาต่อมาจัสตินก็ได้ให้กำเนิดเด็กน้อยน่ารักมาเติมเต็มชีวิตคู่ให้มีสีสันมากขึ้นแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ให้จอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ